หลายเมียบ่
โอ้ไฟคือแต่กาย
เฮ้ย
ข้างหัวข้างหัว
โอ้จักว่ามันฮ้อนบ่
โอ้ยเจ้าก็จะเป็นเฮ็ดตะเวนเนาะยายเนาะ
เพราะมันนั่งถ่าทับแต่ก็มี
ยามใดสิได้กิน
ว้าย
ว้าย ตายไป
โอ้ตายตาย
มาไป
โอ้ยอีพ่อเลย มันระเบิดโต๊ะเนี่ย
โต๊ะมาโต๊ะไปโต๊ะโต๊ะโอ้ยโต๊ะจังวะ โต๊ะออกออก มานี่ละบาดนี่สิได้เผา
นี่มันสุกโตออกกันยังคนสินั่งมี
แพ้ออกแพ้ออกได้
โอ้ย เอ้ย ฮะ งานแต่งบักไส้เหรอ อืม นี่เก็บตกเลยเมื่อวานมันข่อยมาเร็วโพด
โอ้พยังงาไปมาไม่พ่อ
ข่อยงานสู้ข่อยมาข่อยว่าจะพึ่ง ให้ข่อยเอาเนี่ยมานำก้อนข่อยจะไปขั้นสม
มือนี้ได้ยังมือ
ไม่ได้ยังไอ้จะเมา ไอ้จะเมา ข่อยไปเล่มขวดเหล้าขาวขวดเงี้ยมันเสียงไว้อยู่ในขวดแล้ว
ใช้ของเหลือ
อืม อย่าว่าของเหลือ บ่ผิดว่าให้เกียรติข่อยเดียวนั่น เขาบอกได้ว่าของเหลือ เขากินบ่เบิด อืม ยัง ห่วย เฮียรัต คือเปิดตะเวนแต่
โอ้ยแต่ว่ามันยังมานั่งฟังอยู่เลย
โอ้ยอย่า
มาแต่ใส่ว่ามันคือเมา
ไปเก็บตกงานแต่งบักไส้แล้ว
อ้าวบอกใส่ปลาใส่ปลาน่ะบ่
อืม
ใส่เดียวบ่
ไส้เดียวแล้วมันคนเจ้าชู้
บ่หลายเมียบ่
โอ้ไฟคือแต่กาย
เฮ้ย โอ้จักว่ามันฮ้อนบ่
โอ้ยเจ้าก็จะเป็นเฮ็ดตะเวนเนาะยายเนาะ
เพราะมันนั่งถ่าทับแต่ก็มี
ยามใดสิได้กิน
ว้าย
ว้าย ตายไป
โอ้ตายตาย
มาไป
โอ้ยอีพ่อเลย มันระเบิดโต๊ะเนี่ย
โต๊ะมาโต๊ะไปโต๊ะโต๊ะโอ้ยโต๊ะจังวะ โต๊ะออกออก มานี่ละบาดนี่สิได้เผา
นี่มันสุกโตออกกันยังคนสินั่งมี
แพ้ออกแพ้ออกได้
โต๊ะมันพับมาหันมาไปกินโต๊ะมันพับ มันไปเอาออกเลย
ใครอยู่เนาะมันเป็นเรือนใส่เต่าเนาะ
เมามาเป็นแนวอื่นไปเอา
เมาคือหมาเมานี่
ก็บอกอีพ่อเด้อ
เฮ้ยโอ้ยเราเห็นอยู่แล้ว
อืม
เราเห็นอยู่แล้ว
ผู้ใดขับรถมาส่งก่อย
ใครจะได้ขับมาส่งจะลงรถอีกมาหัน
ขอมาเองติ
แม่น โอ้เก่งเนาะมาถือเคย
เก่งนะ
ข้าไปฉีดยาเนี่ย
พระพิจิตยาไปยัง
ฉีดยาหมากัดบ่
แขนข่อยจ้องแล้วเมื่อกี้
แขนจงบ่
อย่าหัวขวนข่อยเลย
แขนจงไหมแขนจงเสียนานอยู่
แขนจ้องมันเดี๋ยวมันตรงบ่น
ว่าเอ้ยว่าจงเตะวะเตะขึ้นบ่
ไงจะมากวนได้ไง เอามันคือบ่เชื่อกันบัด
ฮะ
เอ้ายายก็เป็น
มันคือเป็นนั่นน่ะมันแม่นเป็นบักลอยละบ่
แขนข่อยคือจ้องบัด
ลมใบเดียวไม่บอกจงเลย
อย่าเฮ็ดเลียนแบบแล้วตึกตีนได้เอา
โอ้ยไม่ไผเลียนแบบหรอก
สู้กันไปไง
ฮะ
กินหมูดิบบ่
อืม
หมูดิบเอาอีบ่อาปากคืนเสียใส่ให้นี่
ไปบ่ไหวพี่
อ่า กินนี่นะเราว่าเขาว่ากินเพื่อหมาเนาะ
ฮะ
ฮะอ่าแน่รับอีกล่ะรับล่ะ ทานไฟจุบตาซะนะ ฮะจะเอาอีบ่ทานไฟหรือจะเอาสินหมู
เออดึง
สินเคีย
ดึงสิ
หนีกับสิบบ้าบาทเอาเอาสินแม่ค้ากับสิรุด
เฮ้ยอาจารย์ว่าว่าไง
ฮะ
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ ตายระบาดเนี่ยจับตัว เออ โตกะสีแดงดัง
อันรอแล้วว่าสิไปบ่
ได้เลยได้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 
โอ้ย
ตายไปบ่แห้งมาเด้อ ตายแล้วไป
ไหวบ่ไหวมื้อเนี่ย
ไหวบ่
เออบ่ไหว
เออหือไหวหือบ่ไหวไปมา
เอาหยังล่ะ
พอเต็กตึง
บ่ บ่ทันได้ตายตัวเนี่ย
ว่าตายก็เอาแกไปโรงพยาบาล
เออ ไม่จังไหนไหวงวกใจงวกควายว่าแต่
เดี๋ยวมันจะกักนะอาจารย์ไปก็เดี๋ยวไปมันจะกัก
ร้านเขาปิดร้านเขาปิด
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ขายมื้อเนี่ย เพิ่นบ่ขาย
เบื่อคนเส้นเขาว่า
แม่น เออ
จ่ายสด
สุกและไปยายล่ะสุกและไปเลย
บ่
สุกไงบ่ยายเอ็น
อะไรสู้ง่ายดอกก็แต่คืน
ย่ำไม่สุก
วันปีนี้เนี่ยเดือนนี้ละเดือนนี้เดือนกันยานี่ว่าเดือนตุลาดอก
ไอ้ไอ้ให้ถามเนี่ย
ยัง
ไปได้ชุดมาใส่มาใส่เนี่ย
ยังเดือดตู้ก็เห็นสุดก็เดี๋ยวก็เคยใส่ตอนก็ใส่ จวดเด็กสิริกับลุยจอนนี่เลย
ตั้งแต่อีบแรกๆคน
ตั้งแต่ข่อยจะจอยพุ่น
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
จอย
จอย
ขึ้นจอยขึ้น
เจ้า
เสือจนเหลือคนนะ
นวลพุ่งได้ย่ายแล้ว
เออไม่ยังพี่
นี่อะไร
กำท้องข่อย
กับแม่กับใหญ่เถอะ
แซ่บแล้ว
ฮะ
ย่าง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 
ปิ้งหมูเด้อปิ้ง
เฮ้ย
ปิ้งหมูเด้อ
มึงอยู่แล้วกูไปยัง แม่เมื่อยกูจะไปขายอยู่นี่
ฮะ
มึงจะไปใส่
สุขขายซอยเจ้าตัวมันจังเบิดเร็ว
พี่เสียนอยู่พี่ต้องเอาเสียนไปพร้อม
ฮะ
พี่เนื้อหมูอยู่พี่มีตาลมีแต่น้ำจิ้ม
เอ้า อันนี้ได้สิ
ก้อยเลี้ยน
ฮะ
ก้อยเลี้ยน
ถุงจักบาทใหญ่
ตัวละเศร้า
ค่อยขายสิบได้ปะ
ได้อยู่สองเสือ
สิบสองเตียติ
เออ
เจ้าก็บอกขายถุงอร่อยมันจังสิรวย
บ่เพิ่นอยากรวย
ติ แซ่บบ่ล่ะ
ว้าย มึงเสือกูละบ่มึงจะไปแก้ของกูนะนะ ฮะ
เฮ้ย
เสือกูละบ่
ก็เส้นก่อน
เส้นแม่มึงจะบอกถุงแรกได้นี่ถุงแรก
เอาถุงแรกเขาเส้นบ่ได้สิบ่
บ่เลยมาช่วย
เอา
จ่ายสดงดเสื้อเบื่อทวง
ข้าจันก็จะกินถุงสอง
ถุงสองกับเป็นร้อย
ถุงแรกตัวว่าเส้นก็กินถุงสองก็บ่เป็นหยังตัว
ถุงสองกับไม่เส้น
ฮะ
ไม่เส้นจักถุง
เอา
บ้านใดผ้าเส้นก้อนขายคนพันมาซื้อ แมงผ้าเฮ็ดบ่
ห้าบาทได้ว่าสับจากก่อน
บ่เอามาครบเลย
ถุงจักบาท
เช้าบาท
สองถุง
สองถุงห้าสิบ
โอเคแล้วก็จ่ายจ่ายจะหา มันก็จะไปสู้กับขายจ้อย
พุ่นพุ่นหมูพุ่นเขากลับเคลื่อนสู้กลับเคลื่อนมันคนในบ้านบ่มีคนดอก
เตรียม
แม่น ถอยมา
ก็จันเจ้าเอาเงินกับพญางาเด้อนี่
บ่
ขอแยกไปก่อน
ไปยังไงอยู่ไสไปยังไงอยู่หน้าพุ่น แต่จะขายได้จักบาทก็อยู่ไปนั่น ฮะ แต่จักบาทไป เออจานปอง ไปลูก
จอดใส่ยันนี่
จอดพี่
เฮ้ย
มาจอดพี่ไว้
หืม
พี่พี่จอดมา
มึงสุไปเห็นแมงบ่อีบุญ
จอดมาเข้าพี่ เห็นไหมคือใครแม่งแหละ
จอดอยู่ว่าไรบอกกลางข้างโลกมันยังตันคนมาซื้อไหม
จานว่า
เอาเอา
มาบอกเลยไม่ใช่ละ
เอา เอาตายแล้ว งั้นแม่มึงยังถวยมึงได้กินกูติความ กูน่ะน้ำกูก็เหียบด
โอ้ย
โอ้ยตายซะนะตายซะนะ
จะเป็นจังไรหมดนี่วะเจ้
ไม่ค่อยขายซอยอยู่บ่
บ่ มันมาขายแล้วสิมาพัง มาพังร้านได้นี่มันแม่นมาขาย
จอดใส่ยาย
อ่านี่แหละที่เก่าเวลาเดิมนี่
สู้กับไปตอน
ดูตอนนี้ใกล้แล้วครับ
ตอนนี้คือแสบแต่ว่า
โอ้ยเจ็บป่ะ โดดจากของแล้วไม่เห็นดอก
ยาย
จ้า
ตอนนี้คือแสบแต่นี่
แสบก็เรียกเอาโลด เอาลีแล้วเรียกหามาเมื่อ
เพิ่งเอาดินเดียวไป
ก้มลง
บอกว่ามันจะไม่นาควายน้องวอน
เอาตอนไหนพี่
ตอน
ตอน รับรองไม่ไฟเอาหรอเอาหรอ
เย้กูขี้เดียด ขี้เดียด
เจ้าทีเดียดคอยยังเจ้าตัวป้อนยำคอป้อนคอยไหม
มาเกลียนี่พระได้สิมาซื้อ
เจ้าก็จะบอกเขาที่เรา
เขาเห็นอยู่บนบนนี่บอกให้ยืนรับทราบอยู่บน
ไม่เห็นดอก
เห็น
มีคนเห็นอยู่บ่ เห็น
ลาบจับอยู่
อิว
ใหญ่
จ้า
ไปมานอนกันเด้อ
เอา
ห่วย
ข้าเด็ดใจตัวเล็กจังคุยกับจัดป่องอยู่คุยกับข่อย
เอา
จ่ายแล้วสดสดจ่ายโถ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 
พอจะจ่ายดอกมือนั่น
คุยกับผมผมเห็นไปคุยกับพนักงานเลย
เจ้าที่มันไรเอาเงินจังไดกว่าฉันละกินอยู่แหม ชูเรียนหนังสืออยู่บ่มือนี่
เอา ไปงานของเขา
ชูไปหาเรียนหนังสือเริ่มวันตายตัวให้โลกบดชุ่มคุ้ยนี่
หาไว้เขาจะของเรียนบ่บุญนี่
จัก
ข่อยเรียนเร็วแต่ข่อยบ่เข้า
เรียนใส่
หมายความมาเรียนอยู่แต่บ่บ่เขา
เขาไปยังข่อยฮอดคู่ก็บ่ได้สอนข่อยเนาะ
เออเขาวางเลย
ใส่กูลกงอกพุ่นเว้ย
ผู้บ้านใดผู้บ้านใด
ยังวะ ผู้บ้านข่อยนี่ละ
บ้านเจ้าอยู่บ้านใด
เอาสัวกันวันนี้
มันน้ำเกี้ยง
บ้านน้ำเคียง
อำเภอกันทรลม
บ่โอ้เพื่อผลบ่รู้จักแต่ว่าบ้านฟัง
อยู่ศรีเกษพุ่น
แต่ว่าบ้านฟังแดงหูอยู่
ผู้ซื้อหมอน
<laughs> บ่
อืม
อ่าก็จะบ่ซื้อศาสนาเนาะ
สนาไหนเมียเล่า
<laughs>
โอ้ยไล่ไปแล้ว โอ้ย
เมียเราซื้อศาสนาบ่
เอ้าไม่ไงแล้วยอมผมไม่ไงเจ้ายอมผมจะบ่
แล้วเถา
มาเอาดีไปกินนี่นี่นี่ พอจะจ้างนี่เอาลุงไป เอาไปกินได้ยายเลย
ก้อยลิ้นก้อยลิ้น
นี่ลาบหมู เอาไปกินรถแต่ว่าถุงนี่คอยโจกแล้วจะกินเถอะคอยไปล้างมือมาแปดมือแล้ว มันจะเจ็บท้อง อืมแม่พ่อนผมสาธุมึงจะเมาอะไรบอกคุยเรา ตอน
จ้า
ตอนสุกไป
ตอนไหนตอนเนี่ย
โอ้ยอยากนอนเลยยาย
เอาจะนอนเลย
นอนตื่นว่าหัน
นอนไปนอน
แมงว่านอนอยู่นอนกินเนาะ
อืม สมมติเราขึ้นสวรรค์แล้ว เรานอนดู
แม่มึงใจเสาะ
เอา
เขาบอกกินก็เจ้าเนาะ
ว่าคือยายขายหมูเซยอยู่ว่าตายไงได้ ถ่ายคลิปสว่างอยู่นี่แหล้ว
เอาอันไรจักเรื่องยายเด้อ
จ้าจักอันนะจักอัน
เอาเรื่อง เอาไว้รถ
เอาจะอ่านมาเถอะ
เจ้าให้ไหลข่อยก็เอาไหลข่อยก็เส้นนึกเก่าแหละ
บ่ ให้อัน
มันเจ้าบ่อยากขาดทุนเจ้าไว้เขาแล้ว ให้นอนกันยายรัด
จ้า
เอาอันไหนผู้เฒ่าแน่นั่นเอาคนละถุงให้ผู้เฒ่าไปกินแรงเออ
ก้อยนี่บ่ เอาไม่ยาย เอา อ้ายาย
ให้ผู้เฒ่าไปกิน
ให้ร่ำให้รวยเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยสาธุมายายไอ้ถึงสามตัวโตก็เรื่องวันจุดว่า
เออเออเอาโลดล่ะเอ้ย
หมูยังมากินหน้าหาสิบบาทหมดแล้ว
สาวลงมาจากลงมาจาก